ผลิตภัณฑ์ M5 นะคะหรือเรียกว่าอาหารทดแทนมือ้ออาหารหลักครบทั้ง5หมู่ค่ะสายเฮลตี้จะต้องหลงรักผลิตภัณฑ์ M5 อย่างแน่นอนค่ะในหนึ่งกล่องนะคะบรรจุ15ซองค่ะไม่มีไขมันทร้น ไม่มีไขมันเลวไม่มีน้ำตาลมีกากใยที่สูงและที่สำคัญค่ะมีโปรโตีนที่สูงมากๆในหนึ่งซองนะคะมีโปรโตีนมากถึง10.5กรัมค่ะใน M5 นะคะเหมาะกับคนที่สายฟิตแอนด์เฟิร์มที่ต้องการควบคุมน้ำหนักทำให้ร่างกายของเรากลับมามีหุ่นสวยอีกครั้งมีหุ่นลีนอีกครั้งไม่เลวไม่เพลอไม่อ้วนฉุค่ะในช่วงที่เราควบคุมอาหารนะคะแน่นอนว่าเราอาจจะรับสารอาหารได้ไม่เพียงพอแต่การดื่มผลิตภัณฑ์ M5 ควบคู่กับการออกกาลังกายและควบคุมอาหาร ร่างกายของเรายังได้รับสารอาหารที่เพียงพอสมองยังทํางานเลื่อนไหลนะคะไม่สะดุดติดขัดค่ะกลุ่มต่อมาคือสายสตรองค่ะไวยทํางานที่อยู่ในช่วงเวลาเร่งรีบนะคะพกเอ็มไฟติดกระเป๋าเลยค่ะมือสําคัญของคุณจะไม่สะดุดติดขัดนะคะอิ่มท้องอยู่ท้อง ทำงานได้ไหลลื่นนะคะและที่สําคัญค่ะนอนดึกตื่นเช้าจะไม่เป็นอุปสรรคต่อประสิทธิภาพในการทํางานของเราเลยค่ะต่อมาสําหรับสายฮิลิ่งนะคะที่ต้องการซ่อมแซมร่างกายที่ต้องการเร่งบูสสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งเยียวยาร่างกายให้กลับมาเป็นคนแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะดื่มผลิตภัณฑ์ M5 เลยค่ะ ควบคู่ออกับการนอนหลับพักผ่อนไม่เครียดนะคะทานอาหารที่หลากหลายออกกําลังกายอยู่สม่ําเสมอรับรองว่า M5 จะตอบโจทย์ชีวิตให้กลับมาหลงรักตัวเองอีกครั้งหนึ่ง M5 นะคะแบ่งออกเป็น5กลุ่มสําคัญค่ะเราจะมีสารอาหารจาก1ค่ะกลุ่มโปรตีนหลักเลยค่ะโปรตีนของเราได้รับจากแหล่งที่หลากหลายทั้ง5แหล่งค่ะนั่นก็คือไข่ขาวปลาถั่วเหลืองข้าวกล้อง ข้าบาเล่ค่ะทั้งห้ากลุ่มนี้นะคะจะทําให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนครบถ้วนนะคะร่างกายของเราต้องการกรดอะมิโน,โนทั้งยี่สิบชนิดสิบอดชนิดเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายผลิตได้ด้วยตัวเองแต่เก้าชนิดนั้นจะต้องได้จากการเลือกทานอาหารที่หลากหลายแน่นอนว่าแหล่งโปรตีนของเราทั้งห้ากลุ่มนี้ครบถ้วนทําให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนทั้งเก้าชนิดนี้เติมเต็มให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงสุขภาพดีแน่นอนค่ะต่อมาค่ะกลุ่มเส้นใยอาหารนะคะ ใน m 5็มไฟซองเนี่ยนะคะมีเส้นใย,ยอาหารมากถึง4.5กรัมจึงเหมาะสมและเพียงพอต่อการนำไปใช้เราใช้ตัวเส้นใย,ยอาหารที่เป็นชนิดละลายน้ำเพราะฉะนั้นจะไม่เกิดการอุดตันในลำไส้ค่ะอินูลินแล้วก็ผงฟุกโตอิโลโกซัคไรจะทำให้ระบบย่อยอาหารของเราไม่เสียสมดุลค่ะไม่เกิดอาการท้องผูกค่ะ ทำให้เราขับถ่ายได้อย่างเป็นปกติมีประสิทธิภาพแน่นอนนะคะกลุ่มที่3ค่ะกลุ่มแร่ธาตุและวิตามินใน M5 มนะคะมีแร่ธาตุและวิตามินมากถึง13ชนิดค่ะหลักๆเลยนะคะจะมีวิตามิน C ที่สูงมากๆ ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันมีวิตามิน B รวมไม่ว่าจะเป็น B1 B6 B12 ที่จะช่วยบำรุงประสาทและสมองลดอาการอักเสบของปลายประสาทลดอาการเกิดอาการเหน็บชานะคะมีแคลเซียมที่สูงที่ช่วยบำรุงกระดูกและฟันและยังควบคุมความดันโลหิตในร่างกายให้เป็นปกติด้วยเพราะฉะนั้นระบบไหลเวียนเลือดจะแข็งแรงมากๆเมื่อทานเ5็มไฟควบคู่กับ b ีแล้วก็ l อด้วยนะคะต่อมากลุ่มที่4ค่ะคือกลุ่มฟื้นภูมิคุ้มกันนั่นเองเราให้ความ สำคัญมากกับกระบวนการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายเพราะช่วงเวลาที่เราควบคุมอาหารอยู่หรือช่วงเวลาที่เราต้องฮิลลิ่งร่างกายให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหรือช่วงเวลากาที่เราเจ็บป่วยอยู่นั่นเองภูมิคุ้มกันอาจตกได้หรือแข็งแรงน้อยลงนะคะแต่การดื่มเอ็มไฟเข้าช่วยนั้นเป็นตัวเลือกตัวช่วยที่สําคัญมากๆค่ะเพราะเรามีสารสกัดจาก ยีสจากข้าวโอ๊ตนั่นก็คือเบตากูแคนนั่นเองเบตากูแคนนะคะจะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายกลับมาสมบูรณ์เพียบพร้อม ทำให้ร่างกายของเราฮิลลิ่งตัวเองได้ไหวมากๆเลยค่ะและกลุ่มสุดท้ายนะคะคือกลุ่มกรดอะมิโนค่ะแน่นอนว่าในเอมไฟมีกรดอะมิโนที่หลากหลายและครบถ้วนใน9ชนิดนั้นที่ร่างกายต้องได้รับจากการทานอาหารแต่เรายังเพิ่มปริมาณและพิเศษมากๆนั่นก็คือตัวไอโซลิวซีนตัวลิวซีนและก็ตัววาลีนค่ะทั้ง3ตัวเป็นกรดอะมิโนที่หาได้ยากนะคะในการทานอาหารแต่เรา คัดมาแล้วก็ใส่ในเอ็มไฟให้ท่านพร้อมเรียบร้อยเพราะฉะนั้นนะคะร่างกายของเราจะไม่เสียสมดุลเลยค่ะจะมีโปรตีนที่หลากหลายซ่อมแซมร่างกายเป็นส่วนประกอบสําคัญที่ทําให้ร่างกายจเจริญเติบโตและซ่อมแซมตัวเองได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเอ็มไฟจึงเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยมากๆดีต่อตัวเองรักตัวเองดืง่มเอมไฟทุกวันนะคะ